สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โดยการนำของนายวิทยาทัศมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้ดำเนินการโครงการป้องกันและลดปัญหาการตกหล่นและออกกลางคัน พาน้องกลับมาเรียนของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยข้อมูลเด็กนักเรียนตกหล่นจากสพฐ.และระบบ DMC ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 48 คน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ดำเนินการติดตามและดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคันให้ได้กลับมาเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนประจำปีงบประมาณ 2566 โดยปฏิบัติตามแผนดำเนินการดังนี้ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีคณะทำงานโดยมีองค์ประกอบของคณะทำงานเป็นไปตามความเหมาะสมของพื้นที่ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานการค้นหาติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันเพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษา 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีการชี้แจงสร้างความเข้าใจประชาสัมพันธ์แผนงานแนวทางปฏิทินการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้สถานศึกษาในสังกัดทราบและถือปฏิบัติตามปฏิทินการดำเนินงานที่กำหนดดังนี้ 2.1 ประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาพาน้องกลับมาเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดดำเนินการสรุปข้อมูลผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบและออกกลางคันตามแบบสำรวจพร้อมส่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป 2.2 จัดทำแนวทางส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาและป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษาเพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดนำไปใช้ในการติดตามเด็กที่หลุดออกจากระบบกลับการศึกษาและได้จัดทำโครงการส่งเสริมการดำเนินงานรับนักเรียนและพาน้องกลับมาเรียนเพื่อติดตามและป้องกันไม่ให้เด็กที่กลับเข้าระบบการศึกษาออกจากระบบการศึกษาซ้ำ 2.3 กำหนดปฏิทินการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 3. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดทำแผนและดำเนินการป้องกันเฝ้าระวังเด็กออกกลางคันจัดทำโครงการส่งเสริมการดำเนินงานรับนักเรียนและพาน้องกลับมาเรียนเพื่อติดตามและป้องกันไม่ให้เด็กที่กลับเข้าระบบการศึกษาออกจากระบบการศึกษาซ้ำและดำเนินการลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็กออกกลางคันร่วมกับสถานศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ระดับจังหวัดหน่วยงานในท้องถิ่นเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีการรายงานผลการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กออกกลางคันรอบ 12 เดือนพบว่าข้อมูลเด็กออกกลางคันที่ได้รับแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและนำผลไปใช้ในการดำเนินนโยบายสพฐ.แจ้งข้อมูลจำนวนเด็กออกกลางคันจำนวน 1 รายและค้นหาเพิ่มเติมจากระบบ DMC จำนวน 47 รายรวมเป็น 48 รายผลการดำเนินการติดตามกลับมาได้ 44 รายไม่สามารถติดตามได้เนื่องจากเป็นเด็กจีและไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ 4 รายนักเรียนออกกลางคันได้รับการติดตามช่วยเหลือคิดเป็นร้อยละ 91.60% สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 พร้อมกำกับติดตามดูแลช่วยเหลือและป้องกันไม่ให้นักเรียนออกกลางคันสามารถกลับมาเรียนจบการศึกษาภาคบังคับมีงานทำและมีอาชีพเพื่อป้องกันเด็กกลุ่มเสี่ยงต่อไป